สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน มื้อนี้เป็น อี พี สองนะครับสิลงมื้อวานนี่ อี พี แรกนั่นเป็นการเตรียมเครื่อง อี พี นี้ก็เป็นการลงมือตำแล้วครับ ตำส้มตำครับ ตำส้มตำกิน ตำกินเอง อร่อยครับ ใส่ปลาแดกลุงหม่ำเข้าไป แดกลุงหม่ำก็แซ่บอยู่ครับ ตำจั๊วะจั๊วะแล้วครับบัดนี้ อืม มันแซ่บอยู่หม้องคนตำเด้อครับ คนตำแซ่บก็แซ่บ คนตำบ่แซ่บก็บ่แซ่บครับ เออ ว่ากันไป บักหุ่งก็ใหม่ๆกรอบๆ ปิดออกมาจากต้น ก็เอามาตำเลย กรอบ หวานกรอบ อร่อยครับ แซ่บ ลืมบ้านเลยแหละ ลืมบ้านลืมทุกอย่างเลยแหละ แซ่บคักหลาย <laughs> มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด มักเค็มก็ใส่เค็ม อืม ตำจั๊วะจั๊วะจั๊วะแซ่บแล้วครับบัดนี้ มันเป็นการปรุงอาหารอย่างหนึ่ง เป็นเสน่ห์ปลายจวัก แต่ละคนสิมีฝีมือต่างกันไปครับ อืม สไตล์คุณชายแว่นก็ประมาณนี้ล่ะครับ ครกก็น้อยน้อยดอกบ่ใหญ่ดอก แต่ว่ามันแซ่บนัวไปในตัว ตำจั๊วะจั๊วะจั๊วะไป หอมบักคักล่ะครับ หอมบักกอก กอกสุกกำลังดียามนี้ อื้อ เป็นตาแซ่บเนาะ สุดยอดเลยว่าซั้น พ่อใหญ่คุณชายแว่น เอ้า ยั่วจักหน่อย อืม พอแล้วบัดนี้ ตักมาเบิ่ง แซ่บบ่ เอ้ย เบิ่งสีสันแล้วก็เบิ่งเอาโลดครับ แซ่บบ่แซ่บก็ได้ เบิ่งบ่พู้นตักออกมาแล้ว โอ้ย นี่แหละครับ การปรุงอาหารที่อร่อย ต้องใส่ใจครับ และใส่ครก ตำ แล้วก็ใส่ปากสุดท้ายนะครับ มันจึงจะอร่อย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ